วันนี้ Alice Lock Pao พาทุกคนมาเที่ยวตลาดน้ำดำเนินสะดวกที่จังหวัดราชบุรีนะคะ เด็ดสุดก็คือของกิน สุดยอดแล้วหาในกรุงเทพไม่มีแน่นอน แล้วก็มีเรือให้นักท่องเที่ยวนั่งด้วยนะคะ ข้าวแห้งข้าวต้มแห้งแบบโบราณเจ๊ขาวข้าวเหนียวมูนเบญจรงค์ว้าวเจอก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ ขายดีมากเลย แบบโบราณนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ โอ้โห น่ารักจังเลย เป็นต่างหูแล้วก็เป็นกำไล
อร่อยมากเลยค่ะ อาม่ามาดำเนินจะต้องสั่งข้าวต้มร้านนี้เจ๊ลุย มี เป็ด มีหมูกรอบ อันนี้ไก่บ้านเลือดเป็ดเต้าหู้ไส้ค่ะ มาแล้วค่ะ ชื่นใจ
ข้าวต้มแห้งหน้าตาเป็นอย่างนี้ ไก่ หมู กุ้งแห้งทอด แล้วก็เลือดนะคะ มะม่วงหวาน ข้าวเหนียวนุ่มๆเลยค่ะ ลูกนี้ห้าสิบนะคะ ได้ไอศครีมสามลูกใหญ่ๆ แล้วก็มีเนื้อมะพร้าวด้วยข้างใน สวัสดีค่ะ วันนี้ Alice Lock Pao พาทุกคนมาเที่ยวตลาดน้ำดำเนินสะดวกที่จังหวัดราชบุรีนะคะ บอกเลยว่าตลาดน้ำที่นี่ดีที่สุดแล้วนะคะ มีอะไรดีเดี๋ยวไปดูกันนะคะ เด็ดสุดก็คือของกิน สุดยอดแล้วหาในกรุงเทพไม่มีแน่นอน และร้านที่เราแนะนำให้ทุกคนตามมากินที่ตลาดน้ำดำเนินคือร้านอะไร เดี๋ยวจะพาไปกินกัน ตอนนี้ที่เราเดินอยู่นะคะ ก็จะเป็นริมน้ำเลย มีนี่คุณลุงคุณป้าเขาขาย อาหารแห้งนะคะ อันนี้คือปลาหมึกแห้ง กุ้งแห้งนะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆ ตัวโตๆเลยนี่ร้อยยี่สิบตัวใหญ่มากใหม่ๆ แล้วก็มีเรือ เรือให้นักท่องเที่ยวนั่งด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ นักท่องเที่ยวเต็มเลย เราจะต้องรีบเดินกันไปแล้วค่ะ อู้ เจอค่ะร้านข้าวแห้งข้าวต้มแห้งแบบโบราณนะคะ เดี๋ยวขอเดินชมก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปชิมกินกันทีเดียวเลย นี่นี่ข้าวเหนียวมะม่วงอยู่ตรงนี้ค่ะ เจ๊ขาวข้าวเหนียวมูนเบญจรงค์นะคะ ข้าวเหนียวมูนใหม่ๆนุ่มๆกับมะม่วงลูกโตๆมีของฝากอยู่ริมน้ำด้วยนะคะ แล้วก็มีไอศครีมกะทิ ว้าวตอนนี้นะคะ เจอก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ ขายดีมากเลย เป็นแบบโบราณนะคะ จะวางเครื่องแบบนี้อยู่ในเรือนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมู หมูสับหมูแดงลูกชิ้น แล้วก็มีขนมเบื้องด้วย ขนมเบื้องสูตรโบราณ มีผลไม้ด้วย มีทุเรียน ส้มโอ โอ้โห แล้วก็มีไก่ย่างบนเตานะคะ นี่ grilled chicken นะคะ ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะคะ ก็ยังคงความเป็นธรรมชาติเหมือนสมัยก่อนเมื่อหลายสิบปีที่เคยมานะคะ มีคูคลองลำน้ำแบบนี้เหมือนย้อนวัยตอนเด็ก ตอนเด็กมาบ่อยค่ะ ร้านนี้ที่เรามานั่งอยู่เป็นร้านข้าวหมูแดงนะคะ ข้าวหมูแดงริมน้ำได้ทั้งบรรยากาศและรสชาติดั้งเดิมนะคะ ฟินแค่ไหนจะเป็นหมูบางๆนะคะ ไข่นะคะ น้ำซอสราดสูตรเฉพาะหมูกรอบชิ้นอย่างใหญ่เลยค่ะ อ่านี่เราก็เจอข้าวเหนียวมะม่วงอีกร้านหนึ่งนะคะ นี่เมนูข้าวเหนียวมะม่วงนักท่องเที่ยวและชาวไทยก็ชื่นชอบนะคะ อยู่ตรงนี้เองค่ะหกสิบค่ะอ่าฝั่งตรงข้ามเขามีที่นั่งทานก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ อยู่ตรงนั้นนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวริมน้ำมีโต๊ะให้นั่งด้วยค่ะขนมครกของคุณป้านะคะ นี่กะทิหอมมันแบบโบราณนะคะ มาซื้อไปแล้วงงไหมงง เดี๋ยวเราไปชิมกันก๋วยเตี๋ยวเรือป้าแจ๋วชามละห้าสิบบาทเท่านั้น ผลไม้ก็เพียบเลยนะคะ ริมทางเดินกล้วยไข่ส้มโอนะคะ แพ็คละสี่สิบเท่านั้นลำไยมะม่วงอันนี้รู้จักไหมลูกมะอะไรคะอ๋อแล้วอันนี้ลำอะไรคะลำไยอันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวน้ำหอมก็จะมีคุณยายขายของใช้แล้วนะคะ ตรงนี้ โอ้นี่มาอุดหนุนนะคะ คุณยายขายตะกร้อหวายลูกละสองร้อยเองนะ มีหมวกด้วยนะคะ หมวกสาน เดี๋ยววันนี้เราจะพาทานข้าวต้มแสนพิเศษ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวตามไปดูนะคะว่าตอนนี้อาม่าอากงสั่งมาเรียบร้อยแล้วหรือยัง ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ โซนที่เขาขายเสื้อผ้าสไตล์ที่นักท่องเที่ยวชอบของใช้กระเป๋านะคะ เดี๋ยวด้านในยังมีอีกนะ เดี๋ยวจะพาเดินตามมาเลยค่ะ โอ้โห น่ารักจังเลย เป็นต่างหูแล้วก็เป็นกำไล หูมีเทียนด้วย เป็นงานฝีมือค่ะ นี่นะคะกำไลน่ารักมากๆ มาอุดหนุนพี่ๆเขาได้นะคะ เป็นร้านของฝากมีหลายร้านมากเลยนะคะ น่ารักมากๆ วัสดุผลิตจากไม้เป็นจานไม้นะคะ จานหลุมสวยงามมากแต่ก็มีน้ำหนักนะคะ อันนี้ก็จะเหมือนถั่วลันเตาเป็นงานไอเดียงานฝีมือนะคะ นี่กระเป๋า น่ารัก นี่เป็นไง ฝีมือคนไทยด้วยนะคะอลิสบอกหิวไก่แล้วค่ะ หิวแล้วเอาตามไปกันเลยค่ะ ร้านแรกที่จะพาทุกคนกินกันให้เต็มที่และอร่อย confirm คือ ข้าวต้มเจ๊ลุยนะคะ นี่เป็นเมนูเขาเราจะสั่งให้ครบเลย เขามีข้าวต้มหมูกรอบไก่ต้มเป็ดพะโล้ไส้พะโล้เต้าหู้พะโล้เลือดพะโล้นะคะ นี่คือร้านของเขานะคะ อ่ะไปเดี๋ยวไปที่โต๊ะกันเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะ วันนี้มาตลาดน้ำดำเนินสะดวก อาม่าเห็นอย่างแรกก็คือ ขนมครกโบราณอยู่ในเรือค่ะ ยี่สิบบาท เดี๋ยวอาม่าชิมดูก่อนนะว่าเป็นยังไง โอ้โบราณจริงค่ะ อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ แป้งข้าวเจ้า รสชาติหวานมันเขาโม่เองอะค่ะ แบบโบราณจริงๆนะคะ หากินในกรุงเทพไม่มีแล้วค่ะ คุณยายขาย อาม่ามาดำเนินจะต้องสั่งข้าวต้มร้านนี้เจ๊ลุย มี เป็ด มีหมูกรอบ อันนี้ไก่บ้านเลยนะคะ เลือดเป็ด เต้าหู้ ไส้ค่ะ ของเขาจะอร่อยมาก มาดำเนินก็คือจะมากินร้านเจ๊ลุย อุ้ยเกือบจะเจ็ดสิบปีได้แล้วนะคะ
อุ้ยเกือบจะเจ็ดสิบปีได้แล้วนะคะ
นานมาก ตั้งแต่รุ่นอากงอาม่าเลยค่ะ อลิสยังชอบเลยนะคะ อลิสมากินตั้งแต่เบบี้ อยู่รถเข็นนะคะ นี่อลิสยังกินไม่เลิกเลยนะคะ ยังอ่ำอยู่เลยค่ะ ถ้ามาตลาดน้ำดำเนิน ต้องอย่าลืมข้าวต้มกุ้ยร้านเจ๊ลุยนะคะ รับรอง confirm ค่ะ
แนะนำมาแล้วค่ะ มาลุยข้าวต้มเจ๊ลุยกัน นี่เลยค่ะ เป็ดพะโล้เดี๋ยวจะชิมว่ารสชาติเขาเป็นยังไง ราดน้ำพะโล้ร้อนๆ และข้าวต้มร้อนๆอุ้ยเฝ้ารอ เป็นข้าวต้มที่อร่อยที่สุด ไม่ได้เวอร์นะ อร่อยจริงๆ เป็ดหอม นุ่ม ข้าวต้มใบเตยร้อนๆ อ่า นี่คือเลือดเป็ดนะคะ อืม เลือดเป็ดหวานนุ่มไม่คาวเลยค่ะ จะมีความเด้งนุ่มอร่อยกว่าเลือดไก่อีก กินไก่บ้านก่อนนะคะ ไก่เขาจะหนังบางไก่บ้าน กินกับข้าวต้มร้อนๆ เราจะชิมให้ครบทุกอย่าง อืม ไก่บ้านต้มของเขาเนื้อฉ่ำหนังบางหอม กินกับข้าวต้มร้อนๆ เป็นอะไรที่ดีที่สุด มาต่อกันที่ไส้นะคะ เขาทำไส้สะอาด ต้มได้นุ่ม น้ำพะโล้หอมมาก เด็ด ยังไม่หมดนะคะ มีหมูกรอบก็กรอบด้วย กรอบเป็นยังไงคะ เอาไหมคะ ชิมดูสิคะลูก หมูกรอบอร่อยค่ะ น้องอลิสกินไปหลายชิ้น ป้อนมาม่าหน่อย อือหือเขาจะหั่นบางๆ แต่มันทำให้ความอร่อย ชิ้นเล็กๆ บางๆ หนังกรอบ ทานคู่กับข้าวต้มร้อนๆ คือฟินที่สุด และทุกคนรู้ไหมคะว่า ข้าวต้มร้านเจลุยเนี่ยเขาดียังไง ไม่ใช่แค่รสชาติดีอร่อยนะคะ ทุกจานราคาเท่ากัน สามสิบห้า บาท ข้าวต้มถ้วยละ ห้า บาทเท่านั้นนะคะ ร้านนี้ทานกันมานานเป็นลูกค้าประจำ ราคาดี รสชาติอร่อย ถ้าใครมาถึงนี่ต้องมาทานนะคะ ไม่งั้นเหมือนมาไม่ถึง ยอด หูย แล้วยังมีกุยช่ายด้วยนะ เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะ อร่อยทานกันไปหมดแล้ว อันนี้เป็นกุยช่ายไส้ผักบางค่ะ ไม่เหมือนร้านไหนขอชิมก่อนนะคะ อืม นี่ค่ะไส้แป้งบางๆ ชอบนะคะ แบบนี้มันไม่เลี่ยน คือกำลังดีไม่มันราดซอสเปรี้ยวๆหวานๆดีเลยค่ะ แม่นี่ราคาเท่าไหร่อ่ะ โอ้โห ร้านข้าวต้มเจ๊ลุยค่ะ เขามาให้เราชิม ใจดีมาก
อาม่ายังไม่อิ่มเลยค่ะ เดี๋ยวตามมานะคะว่าจะไปไหนต่อมาค่ะ หันไปค่ะถึงแล้วนะคะ โกอิมก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ กินตั้งแต่ป๊าป๊าของอลิสเล็กๆนะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะ เอาเล็กน้ำใสค่ะ เล็กน้ำใสอาม่ากินเขาประจำคือก๋วยเตี๋ยวที่ดำเนินเนี่ยเขาจะแบบโบราณ ดูวิธีการทำเขานะคะ ดูวิธีการใส่น้ำ มาแล้วค่ะ ชื่นใจ มาดำเนินต้องกินไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้วค่ะ ถูกใจมากมากเลยค่ะ น้ำร้อนมาก ชามก็ร้อน <laughs> ควันยังลุกอยู่เลยค่ะ มาดำเนินนะคะ ต้องมาลองกันนะคะ
เดี๋ยวจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวร้านกี่เจ๊ดำนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก๋วยเตี๋ยวเรือริมน้ำมากันมากัน โอ้ย ตอนนี้คิวยาวด้วย เดี๋ยวไปสั่งกันดีกว่า เส้นเล็กน้ำค่ะ นี่นะคะ ปรุงทีละชามจะมีน้ำใสกับต้มยำ ต้มยำเขาก็จะปรุงพริกใส่ถั่วไว้ให้ เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสหมูแดงนะคะ เป็นสูตรแบบโบราณเขาก็จะมีแค่หมูแดง ตอนนี้นะคะ ระหว่างรอก๋วยเตี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเราจองที่นั่งตรงนี้ไว้เลย นั่งกินริมน้ำได้เลย ตอนนี้เรารอไปประมาณ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ สองคิว เดี๋ยวมาชิมว่ารสชาติจะสมกับที่เรารอคอยหรือเปล่า อู้มาแล้วก๋วยเตี๋ยวที่เรารอคอยนะคะ ที่สั่งเป็นเล็กน้ำใส อืมกลิ่นหอมๆพริกไทย โอ้ยหิวไม่ไหวแล้ว ร้อนมาก แนะนำเป็นเส้นเล็กนะคะ เส้นเล็กคือนุ่มๆกำลังดีของเขาจะเป็นเฉพาะเส้นเล็กที่กรุงเทพไม่มีนะคะ แล้วก็มีน้ำแดง เอ้ยไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่
หมูแดงค่ะ อร่อยมากเลย น้ำซุปหวานใสธรรมชาติเลย แบบไม่ปรุงเลยนะคะ ชามนี้ราคา สามสิบบาทนะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ กินแล้วสดชื่นนะคะ น้ำซุปร้อนๆ จุดเด่นของเขาก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณน้ำใส เหมือนเป็นซุปกระดูกหมู แต่ถ้าใครชอบปรุงก็ปรุงให้แซ่บได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปเดินดูว่ามีขายอะไรต่อ และแล้วเราก็เดินมาถึงร้านข้าวต้มแห้งที่เราเล็งไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ข้าวต้มแห้งเท่าไหร่คะ มากินข้าวต้มแห้งกันดีกว่า ชามละสี่สิบบาท เดี๋ยวไปสั่งกัน เอาชามนึงค่ะคุณลุง ที่ร้านมีเมนูสี่อย่างข้าวแห้ง ข้าวต้มก๋วยจั๊บ แล้วก็เกี๊ยมอี ได้แล้วค่ะ ไม่มีคนพอดี ข้าวต้มแห้งหน้าตาเป็นอย่างนี้ คือไก่ หมู กุ้งแห้งทอด แล้วก็เลือดนะคะ มีกระเทียมโรยผักชีโรยแล้วก็พริกไทย เป็นข้าวต้มแห้งๆไม่มีน้ำนะคะ งงมาก กินยังไงต้องคนไหม คนแล้วกันคลุกเข้าไป อ่า เรากินสูตรเขาเลยนะ เข้าใจแล้ว มันอร่อยตรงที่ว่าคุณลุงเขาราดซอสซีอิ๊วลงไปด้วย เวลาคนเราจะเห็นสีซีอิ๊ว นี่กุ้งแห้งตัวใหญ่ทอด อืม ดีมากเลย ข้าวต้มแห้งที่มีความเค็มๆของซอส แต่คือไม่มีน้ำไง ถ้าใครไม่เคยลองต้องมากินของคุณลุง สูตรดั้งเดิมแบบโบราณ จะต้องมีกุ้งทอดแบบนี้ด้วย ทำให้เวลาเรากินแล้วมันจะมีความหอมของกุ้ง เดี๋ยวกินอีกคำนะคะท่านผู้ชม อืม อร่อย เหมือนไก่กระเทียมนิดนึงนะ แต่พิเศษก็คือกุ้งแห้งทอดอันนี้แหละ ที่ทำให้ชามนี้ดูพิเศษขึ้นมาโดยทันที อืม ฟินค่ะ กินริมน้ำกับรสชาติอร่อยอร่อยแบบนี้ ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ มีสองแบบนะคะ เป็นข้าวเหนียวขาว แล้วก็ข้าวเหนียวเบญจรงค์สี่สีเลยค่ะ วันนี้นะคะมะม่วงอกล่องไม่มี ก็จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ เขาจะมีน้ำกะทิมาให้ มะม่วงหวาน ข้าวเหนียวนุ่มๆเลยค่ะ ทำใหม่ๆ กะทิก็จะออกมันๆ รสชาติเค็มๆนิดๆนะคะ เดี๋ยวขอชิมข้าวเหนียวเบญจรงค์อีก อันนี้ข้าวเหนียวสีชมพู ว้าว สวยงาม อืม ไอศครีมมะพร้าวน้ำหอม สวยงามมากเลย โรยถั่วด้วย รสชาติมะพร้าวจริง เข้มข้น ถั่วลิสงคั่วหอมๆ อืม ลูกนี้ห้าสิบนะคะ ได้ไอศครีมสามลูกใหญ่ๆ แล้วก็มีเนื้อมะพร้าวด้วยข้างใน หอมหวานมัน อืม ดีต่อใจ เย็นชื่นใจค่ะ วันนี้นะคะ สนุกกับตลาดน้ำดำเนินสะดวกที่นี่นะคะ ดีมากๆ มีทั้งอาหารอร่อย ขนมหวานอร่อย แล้วก็มีของช้อปปิ้งด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม Alice Lock Pao ตอนตลาดดำเนินสะดวกด้วยนะคะ อย่าลืมตามอลิซมาเที่ยวที่ตลาดดำเนินนะคะ ฟินที่สุด เป็นตลาดน้ำที่ดีที่สุดเลย แล้วอาหารนะคะ ยังไม่เจอเลยว่าร้านไหนไม่อร่อย และอย่าลืมมากินข้าวต้มร้านเด็ดที่บอกนะคะ ก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ ขอแนะนำสองอย่างนี้เลยนะคะ อย่าลืมตามเรามากินที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะคะ แล้วทุกคนจะชอบ มันดีมากฟิน
กดติดตามให้นะคะแล้วเป็นน้ำใจที่อยู่ไปนะ